สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะโอ้ยฝนตกนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ ตกอีกแล้วนะคะสองสามวันติดแล้วนะคะมาดูสูตรหวยลาวพัฒนาคุณยายนะคะเราก็ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนเนาะเอ่อส่วนงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยเข้าไปเบิ่งเอาน้องสองงวดที่ผ่านมานะคะก็ น่าเสียดายอยู่เด้ท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าสูตรคุณยายก็เข้าเอ่อเด่นแปดนะคะก็มาสี่แปดนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะช่วงนี้นะคะหวยเราก็จะออกไม่ไกลจากตัวเดิมนะคะ อ่ะลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมค่ะงวดนี้สูตรคุณยายจะเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นตัวเลขให้นะคะ ขึ้นตัวเลขให้เนาะเพราะว่า ฝนตกนะคะคุณยายก็จะ เขียนสูตรแล้วก็ส่งมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแอดก็จะอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็ขึ้นหน้าจอให้เนาะ ก็จะมีสามสูตรนะคะแล้วก็เก้าชุดเด่นของคุณยายแล้วก็คุณยายก็ เน้นอีกห้าชุดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ใครที่มาชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภนะคะกับคุณยายเนาะหวยลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกหกนะคะ ตรงกับวันพุธนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาดูสูตรคุณยายนะคะมาดูเลขสูตรนะคะชุดแรกเลยนะคะก็จะเป็นสูตรยาวนะคะชัดไหมคะ ชัดป่ะท่านผู้ชม อ่ะ ใส่แว่นเอาเนาะ อ่ะมาดูชุดบนนะคะท่านผู้ชมค่ะเก้าสามเจ็ดนะงวดที่ผ่านมาเข้าชุดอยู่นะคะชุดสิบชุดของสูตรยาวนะคะเข้านะคะสองหกเนาะแต่ว่าคุณยายก็ไม่ได้จับให้นะคะท่านผู้ชมค่ะพูดถึงว่านะ เพราะว่าเราจะไปเน้นเฉพาะเก้าชุดนะคะอันนี้สูตรก็คือลงให้ดูเนาะ อ่ะ สูตรยาวเก้าสามเจ็ดนะคะศูนย์สี่แปด หนึ่งห้าเก้า สองหกศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สี่แปดสอง เอ่อสังเกตว่า เอ่อตัวเลขเดิมก็กลับมานะคะท่านผู้ชมคะอ่ะ ห้าเก้าสาม หกศูนย์สี่ เจ็ดหนึ่งห้า นะคะชุดล่างห้าเก้าหกศูนย์ ชุดบนชุดล่างสังเกตว่าหกศูนย์มาใช่ไหมคะแล้วก็มาชนชุดล่างหกศูนย์นะคะแล้วก็เจ็ดหนึ่งเห็นไหมเจ็ดหนึ่งแปดสองเก้าสามศูนย์สี่หนึ่งห้าสองหกสามเจ็ดถ้าถ้าคือแบบว่า สูตรชนนะคะส่วนมากก็จะมานะคะแต่ว่าเราก็ไปดูคุณยายอีกทีหนึ่งนะคะว่า สูตรจับของคุณยายจะเป็นยังไงเนาะอ่ะ สูตรตรงนะคะเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่นะคะสองเก้านะคะเห็นไหมสองเก้าไปไหนไม่ได้เห็นไหมสอง วิธีดูนะคะท่านผู้ชมคะเนาะ อ่ะเก้าศูนย์สองสามห้าหกหนึ่งสี่นะคะ หนึ่งสี่กันกันไว้อ่าบางครั้งคุณยายก็ถ้าถ้ามาแบบนี้อาจจะเบิ้ลนะคะสองสองสี่สี่แบบนั้นก็ได้นะ อ่ามาดูสูตรหางหมาคุณยายนะคะเอ่อคุณยายจะเน้นที่ยอดเลยนะคะยอดสามเจ็ดและห้าเก้าเห็นไหมคะท่านผู้ชม อ่ามาดูนะคะชุดบนนะคะสามเจ็ดสี่แปดห้าเก้าหกศูนย์ ห้าเก้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดสองนะคะสังเกตว่าชนกันบนล่างเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมอ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขสูตรนะคะ อ่ะมาชมเก้าชุดเด่นของคุณยายนะคะ เอ่อยาวไปเลยนะคะเร็วๆหน่อยเนาะเก้าชุดเด่นคุณยายนะคะคุณยายให้เด่นก่อนนะ เด่นหกและเจ็ดนะคะคุณยายให้เด่นหกและเจ็ด สามเจ็ด ห้าเก้าหกศูนย์ เก้าสองหนึ่งสี่แปดเก้า หกเจ็ดสี่ห้าแปดสองคุณยายเน้นที่สามเจ็ดห้าเก้า หกศูนย์แปดเก้าแปดสองนะคะใครที่ชอบแปดนะ อ่าใครที่ชอบศูนย์ก็จะมีหกศูนย์นะคะใครชอบชอบเจ็ดก็จะมีสามเจ็ดหกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมคะอ่ะคุณยายเน้นให้นะคะห้าชุดเนาะแต่ว่าทั้งหมดเก้าชุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมเนาะเดี๋ยวแอดขึ้นหน้าจอให้นะคะเลข เลขเก้าชุดของคุณยายนะคะ